คุยกันหนักๆคุยกัน
ยังมาดู
ค่ะ
ยาวๆมีหลายเรื่องที่ต้องคุยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ที่หลายประเทศนะครับบอกออกมาส่งสัญญาณชัดมากเลยอะครั้งนี้เนี่ยว่านะต้องมีการลดนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเงินเฟ้อมันจะแบบว่ามีการขึ้นมาหน่อยๆนะฮะขึ้นผิดคาดก็บอกว่าต้องดูระยะยาวต้องดูระยะยาวนะฮะให้พี่มงคลช่วยสรุปภาพของโลกณขณะนี้แล้วเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
มาดูไทยแล้วทำไมค่าเงินบาทเราอ่อนค่าเดี๋ยวได้หาคำตอบกันแน่ๆเชิญเลยครับพี่อุ๊ดครับ
อืม ค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนผมกำลังหาสไลด์อยู่เดี๋ยวผมน่าแชร์หน้าจอนะเดี๋ยวผมขอสไลด์
เอาได้เลยครับดีฮะ
ได้ค่ะ
เราถามเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ผมดันซ่อนสไลด์ดอกเบี้ยกบไปหมดแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยว
จะได้สรุปไม่เป็นไรดีเดี๋ยว
ตรงนี้ สรุปนะเดี๋ยวกันเดี๋ยวผม
ระหว่างนี้ผมอธิบายให้กับคุณผู้ชมก่อนพี่อุ๊ดหาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคือตอนนี้เนี่ย
ไม่หาแล้วหาไม่เจอฮะเดี๋ยวพูดได้เลยไม่ต้อง
อ่า
เอาเลย
ใช้แล้วไม่ต้องใช้สไลด์
งั้นลุยเลยอ่ะนี่โชว์อะไร
ค่ะ
โอเคครับ
CME Fed Watch 2 นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับ
กำลังบ่งบอกอะไรฮะ
เอางี้เรื่องดอกเบี้ยก่อน
ค่ะ
ดอกเบี้ยวันนี้ทุกคนส่วนใหญ่แล้วก็จะ ทางลงหมดนะครับก็ตอนนี้ที่เราเห็นก็จะมีเฉพาะตัวไต้หวันครับที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย ไต้หวันจะเป็นประเทศที่มีความแตกต่างในการเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าไต้หวันเองที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาปรับขึ้นดอกเบี้ยมารู้สึกจะหลายครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวเมื่อวานนี้ก็มีการมาหนึ่งครั้งโอเคไม่ทันนี่ครับ
ค่ะ
คือไต้หวันเองเนี่ยจะมีความแตกต่างนิดนึงคนอื่นเนี่ยเขาเงินเฟ้อเขากำลังจะลงแต่ไต้หวันเนี่ยเงินเฟ้อดันขึ้น
อืม ค่ะ
เอา
นะครับในนี่ครับนี่คือภาพนี้ชัดเจนไต้หวันเนี่ยเงินเฟ้อดันขึ้นตอนนี้ล่าสุดคือ 3% กว่าๆแล้ว
อืม
ขณะที่นโยบายดอกเบี้ยนโยบายของตัว policy ของเขาเองเนี่ย
ค่ะ
จะคุมไว้ที่ 2% เพราะฉะนั้นเนี่ยไต้หวันก็จะกลายไปเห็นไหมครับว่าเขามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยมาตั้งแต่ ปี 22 เป็นต้นมานะครับก็จาก 1% กว่าๆไปเป็น 2% เมื่อวานนี้น่าจะเป็นประเทศเดียวกันเป็นประเทศเดียวที่เหลือก็จะเป็นลักษณะการลดดอกเบี้ย
อืม
นะครับแต่ว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะแยกเป็นอีก2ทางอีก เงินเฟ้อส่วนใหญ่ลงอเมริกาเนี่ยเอาเดี๋ยวอเมริกาผมพูดทีหลังกันแล้วกันคนอื่นเนี่ยน่าจะอยากลงแต่ลงไม่ได้เพราะอเมริกายังไม่ยอมลง
ค่ะ
เนี่ยมันไอ้เคขวางคลองอยู่ไม่ลงคนอื่นอยากลงมากแต่ลงไม่ได้
ครับ
ก็เราจะเริ่มเห็น หลายๆที่เริ่มลงอย่างเมื่อคืนจะเป็นเม็กซิโกแล้วก็หลายๆประเทศเริ่มลง นะครับแล้วก็ ตัว บางประเทศอาจจะมีข้อจำกัดว่าลงไม่ได้ นะครับอาจจะยังไม่อยากจะทำเรื่องดอกเบี้ยในการลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นจีนกับตอนนี้ที่เห็นนะจะเป็นจีนกับฟิลิปปินส์ จีนกับฟิลิปปินส์อาจจะไม่ได้ใช้นโยบายในการกดดอกเบี้ยเป็นตัวหลักในการลงอาจจะไปทำผ่านเขาเรียกว่าเป็น
อืม
RRR ครับ RRR มันคือ Reserve Requirement Ratio คืออัตราเงินสดสำรองธนาคารพาณิชย์ที่ต้องเก็บไว้
อืม
ครับทำไมมันต่างกันตรงไหน ดอกเบี้ยก็คือต้นทุนของผู้กู้ที่ลดลงถูกไหมครับ
ค่ะ
การลดดอกเบี้ยทำให้คนจูงใจมากู้มากขึ้น เพราะว่ามันลดดอกเบี้ยดอกเบี้ยลง แต่ RRR เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดการลดดอกเบี้ยการลดเงินสดสำรองในธนาคารแห่งประเทศไทยลงไปเนี่ยหรือธนาคารกลางลงไปเนี่ยมันทำให้แบงก์จะมีเงินเยอะขึ้น พอแบงก์มีเงินเยอะขึ้นจะไปปล่อยกู้มากขึ้นพูดง่ายๆสองอันนี้ต่างกันตรงที่อันหนึ่งทำให้ต้นทุนในการกู้ลดลง แต่อันหนึ่งทำให้ capacity ในการปล่อยกู้ของธนาคารพาณิชย์สูงขึ้น ซึ่งทั้งสองอันมันก็ให้ผลที่ก็เรียกว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับไม่ได้ต่างกันมากมันลักษณะจะเป็นอย่างนั้นมันตอนนี้เทรนดอกเบี้ยน่าจะจบ peak ไปเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นไต้หวัน ที่เหลือน่าจะจบ peak ไปเรียบร้อยแล้วมันก็แล้วแต่ใครจะลดก่อนลดน้อยลดก่อนหรือลดหลังครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวระดับเงินเฟ้อของประเทศเป็นสำคัญ ถ้าเราดูเมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้มี IMF ออกมาพูด ผมว่า IMF ออกมาพูดเนี่ยเพิ่นผมโทษทีผมไปปิดหน้าจอเมื่อกี้ผมลืมไปผมปิดเร็วไปนิดนึง IMF มาพูดอันหนึ่งประโยคนึงน่าจะโดนใจ ผมว่าแบงก์ชาติน่าจะชอบนะ แบงก์ชาติไทยน่าจะชอบ เขาบอกว่า ปีนี้ เลือกตั้งนะ 60 ประเทศครับ
อืม
ครับอ่ะ
ประเทศหลักๆ คือ
อืม
อเมริกาอังกฤษ
ค่ะ
อินเดีย เขาบอกว่าไงป่ะ เขาบอกว่า ธนาคารกลางครับ ท่านน่ะเรารู้นะว่ารัฐบาลใหม่ๆขึ้นรัฐบาลใหม่ที่ขึ้นมาปกติจะชูนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ อันหนึ่งที่มักจะต้องทำเหมือนกันทุกคนเลย อยากลดดอกเบี้ย เพราะว่าบอกว่าเงินเฟ้อลงแล้วอยากลดดอกเบี้ย
ค่ะ
นึกถึงใครไหมนึกเรานึกชื่อได้ยังว่าใครเป็นคนพูดประโยคนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า คุณต้องดูดีๆ ธนาคารกลางนะต้องดูดีๆว่าระดับเงินเฟ้อของคุณเนี่ย มันอยู่ระดับที่ลดได้หรือยัง
อืม
อย่าไปตามนักการเมืองมากนะ
อืม
อย่าให้นักการเมืองมา pressure คุณมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสียวินัยในการดูแลเรื่องการเงินกับการต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ IMF ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ตัวธนาคารกลางน่าจะไปใช้ในการพิจารณาในการลดดอกเบี้ย หรือจะไม่ลดดอกเบี้ยในตอนนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าของไทยเองอ่ะผม ชูเป็นเรื่องหลักเลยนะว่า ดอกเบี้ยไทยอ่ะ จะลงแบบประเภทลงแบบสมัครใจหรือถูกบังคับให้ลง
อืม
ถ้าลงแบบสมัครใจก็คือแบงก์ชาติลงด้วยเหตุผลเป็นหลักการเนี่ยผมโอเคสบายใจได้ แต่ถ้าเกิดลงเพราะว่าถูกบังคับให้ลงเนี่ยอาจจะถูกมองในเชิงลบได้มันเนี่ยท่าทีของตัวธนาคารกลางไทยเนี่ยหรือแบงก์ชาติไทยเนี่ยก็คงต้องจับตาดูครับ อาจจะมีการลดก่อนเฟดหรือลดหลังเฟด ไม่แน่ใจ แต่การลดเนี่ยถ้าเป็นการลดโดยสมัครใจหุ้นจะขึ้นครับ
อ๋อคือ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าถ้าลดแบบไม่สมัครใจหุ้นจะลงนะ
มองแค่นี้ ครับมองแค่นี้ว่าแบงก์ชาติสมัครใจหรือเปล่าที่จะลดนะฮะก็ที่ผ่านมาเขาก็ค้านได้นะกับการที่เขาถูกกดดันจากรัฐบาลคุยกันตรงๆ
ครับ ครับ
อืม
นะฮะเขาก็ถูกกดดันจากฝั่งของรัฐบาลแหละแต่เขาก็
ครับ
พยายามที่จะบอกว่าก็ยังสามารถที่จะ คงดอกเบี้ยไว้ได้แต่ทีนี้พี่อู๊ด ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศนะครับธนาคารกลางหลายประเทศบอกส่งสัญญาณแล้วแหละ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยที่เราจะประชุมกันวันที่ 10 เมษายนพี่อุ้นมองภาพว่าเป็นยังไงอะสำหรับดอกเบี้ยแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณไหมถ้าสมมุติว่าไม่ลดดอกเบี้ย
สัญญาณตอนนี้เนี่ยน่าจะใช้สัญญาณเดิมก่อนเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิด
ค่ะ
เขามีการทำเพรสออกมาเอ้ยไม่ใช่เพรสเป็นการ ตอบคำถามอะไรบางอย่างออกมา
ครับ
เหมือนว่าเขาจะไม่ลดดอกเบี้ยก่อนเดือนเมษายน
อืม
ก็หมายความว่าการประชุมเดือนเมษายนเนี่ยอาจไม่ลดดอกเบี้ยเท่าที่ทราบตอนนี้ก็ถ้าลดดอกเบี้ยเร็วที่สุดน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนแล้วก็การประชุมเดือนมิถุนายนเนี่ยรู้สึกว่า แบงก์ชาติเราเนี่ยประชุมวันเดียวกับเฟดก็คือเราประชุมกลางวันในวันพุธนั้น
ค่ะ
ส่วนผลประชุมเฟดออกกลางคืนครับ
อืม
ใช่
ค่ะ
น่าจะไปลดตรงนั้นไว้ก่อน
อืม
นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าลดก่อนเฟดประมาณ6ชั่วโมงก็ไม่น่าเกลียดอะไร
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดลดในเดือนเมษายนคือจริงๆลดหรือไม่ลดนะครับมันไม่ลดเร็วหรือไม่ลดเร็วมันไม่ใช่คีย์สำคัญอย่างเดียวแต่คีย์สำคัญคือธนาคารแบงก์ชาติเองนั้นให้เหตุผล
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรถ้าสมมติคุณจะลดเมษายนนะถ้าเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลที่มัน
อืม
logic หรือทุกคนฟังแล้วโอเคก็จบกันไม่มีอะไรครับ ผมถึงบอกไงว่าระหว่างความว่าสมัครใจกับถูกบังคับเนี่ยมันต้องไปแยกแยะดีๆว่าไม่ใช่หมายความว่าเขาลดดอกเบี้ยเดือนเมษายนแล้วถูกบังคับไม่ใช่ครับถ้าธนาคารกลางมีเหตุผลในการลดดอกเบี้ยในเดือนเมษายนจบครับ หุ้นขึ้น
อืม
หุ้นขึ้นนะครับ
อ๋อครับครับเพราะช่วงที่ผ่านมาธนาคารกลาง
ค่ะ
บอร์ดมี7เอาขออภัยบอร์ดกนง.มี7ถูกไหมนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็2ท่าน
อือหือ
นะฮะที่บอกว่าให้ลดในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มี5ท่านซึ่งผมไปดู 5ท่านนะ
5 ท่านเลยนะ
พี่อุ๊ด 5ท่านนี่คือเป็นศิษย์เก่าแบงค์ชาติทั้งนั้นเลยนะ
อ่ะ
อืม
ไม่เป็นศิษย์ปัจจุบันก็เป็นศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ นะครับ
อ่ะอีกอันหนึ่งสั้นๆอีกอันหนึ่งคือเรื่องอเมริกาอเมริกาเองผมว่าทุกคนรู้ข้อมูลอเมริกาเยอะมากแต่ผมแชร์นิดเดียวเองไม่ถึง18วินาที
ค่ะ
อเมริกาเองเนี่ยสังเกตดีๆครับตัว GDP ปรับขึ้นจาก 1.4 เป็น 2.1 หมายความว่า เมื่อเอา nominal GDP เนี่ยหรือ GDP ราคาตลาดลบเงินเฟ้อคุณยังโตตั้ง 2.1% แล้วปรับขึ้นด้วย
อืม
นี่คือเหตุผลหลักครับที่ทำให้ตัวหุ้นอเมริกานั้นปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่า เศรษฐกิจอเมริกาน่าจะสามารถชนะเงินเฟ้อได้ระดับหนึ่งเลย
อือหือ
แถมเฟดบอกว่าลดดอกเบี้ย3ครั้งหมายความว่าอะไรการประชุมที่เหลืออีก5ครั้งเนี่ยยังไงก็ลด ยังไงก็ลดเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นสบายใจฮะนี่คือเหตุผลที่ทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยวิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเหตุผลนี้แหละคือ GDP ชนะเงินเฟ้อด้วยชนะระดับหนึ่งเลยแล้วก็ปักธงแล้วว่าเงินดอกเบี้ยจะลงขนาดไหนซึ่งอันนี้แหละผมว่าธนาคารที่อื่นก็จะใช้เป็น guideline ในการดูต่อไปนะครับ
แล้วเราล่ะ
อืม
เรามีปัญหา GDP นิดหน่อย
อือฮึ
เยอะไม่นิดหน่อยหรอกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ไม่ได้เยอะ นิดหน่อย
ลดได้อยู่แล้วเพราะว่า GDP เราลงเรามีเหตุผลในการลงในการลดดอกเบี้ยเพราะ GDP อยู่แล้วครับแต่เรายังอาจจะยังไม่มีเหตุผลมากพอในการคุมเรื่องของเงินเฟ้อเพราะว่าแบงก์ชาติชัดเจนว่าเป็นปัญหาด้าน structural คือปัญหาด้านโครงสร้างพูดง่ายๆแบงก์ชาติกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดข้างนอกดีเราก็ลดได้
อืม
เพราะปัญหาคำว่าโครงสร้างคือการส่งออกกับเศรษฐกิจโลกครับที่เป็นหลักเลยนะครับ
อ๋อ ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุป ทั้งหมดเนี่ยต้องถามพี่อุ๊ดต่อ
ค่ะ
และค่าเงินบาทที่อ่อนค่า
อืม
ค่อนข้างเร็วแรงด้วยพี่อุ๊ด ตอนนี้ไป46ออกไป
สาม
36.4 กว่า
<laughs> โอ้สี่
46ก็ตกใจเลยนะ <laughs> คนรีบไปขายเลย
ค่ะ
36.4 กว่าฮะพี่อุ๊ดฮะ เหตุผลมันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเราใช่ไหมหรือว่ายังไงมันเพราะอะไรมันแรงมันเร็วอ่ะ ทั้งที่แบบ
คือสำหรับเงินบาทอ่อนผม เชื่อไหมว่าผมไม่ได้ดูเลยในรอบหลายวันที่ผ่านมาเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นประเด็น
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ผมไม่ได้คิดว่าเป็นประเด็น เพราะว่าอะไรไหมครับถ้าเกิดคุณดูตามฤดูกาลนะคุณแสบอาจจะลืมไปแล้วว่า เงินปันผลจ่าย ที่ธนาคารที่ธุรกิจในประเทศไทยจ่ายไปเนี่ยปีนี้เยอะด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ทุกๆครั้งที่เวลามีการจ่ายเงินปันผลออกไปเนี่ยต่างชาติจะเอาเงินออกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆเดือนประมาณมีนาเมษาเนี่ยเงินบาทจะอ่อนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นนั่นคืออันที่หนึ่งนะ
อืม
แต่ถามว่าอ่อนเท่าไหร่เพราะเรื่องนี้ตอบไม่ได้หรอกครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครออกเงินออกผมไม่แน่และอีกอันหนึ่งคือไม่แน่ใจนะว่ามันมี Impact มาจาก AWC หรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนเป็นรายการที่
รายใหญ่ใหญ่
อืม
มันเป็น net sell อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นรายการตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าเป็นในเรื่องของราคาทองคำหรือเปล่า
อืม
เกี่ยวพันกับทองคำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วสำหรับผมเองเนี่ยเงินบาท 36.4 ในวันนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่ว่าฝรั่งเทขายหุ้นไทยไม่ใช่ว่าเหตุผลในเรื่องเศรษฐกิจไทยไม่ดีแล้วคนเนี่ยมาขายเงินบาทออกแล้วก็ซื้อเงินดอลลาร์กลับไปเป็นหลักเพราะว่าหนีประเทศไทยผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นมันอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องคนอื่นลดขึ้นลดดอกเบี้ยอะไรบ้างซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมว่าไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องเป็นห่วงตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
อืมครับผม
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
โอเค
ผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูกับจุดนี้เท่าไหร่นะครับ
อ่ะโดยสรุปพี่อุ๊ดมองอย่างไรตกลงว่า SET ครั้งที่ผ่านเมื่อวานก็วิ่งถือว่าวิ่งตามเพื่อนบ้านมานะฮะตกลงขึ้นจริงหรือหลอกหรือยังไงเชิญฮะ
โอเคครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย SET ไม่ได้หลอกเราแต่ส่วนใหญ่เราจะหลอกตัวเองมากกว่านะครับ
<laughs>
เราจะหลอกตัวเองกันมากกว่าคืออย่างนี้ฮะตัว SET เองเขาก็ไปของเขาตามธรรมชาติตามตัวแปรตามอะไรวันนี้เนี่ย SET หนึ่งเมื่อวานนี้ SET 1387ตอนเช้าวันนี้รู้สึกปิดเปิดมารู้สึกตอนจะลบนิดนึง
ค่ะ
ผมมองว่าปิดบวกนะ คือตอนนี้ทรงตลาดเองเนี่ยถ้าเกิดคุณดูดีเขา test 1380มาหลายรอบแล้วก็เอาอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ตัวแปรเนี่ย support หมด นะครับตอนนี้เราไม่ได้มีตัวแปรในเชิงลบเข้ามาที่มีนัยยะนะเราโอเคนะเราอาจจะมีประเด็นเดียวคือพวกหุ้น XD แล้วขายทิ้งอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แต่ว่าโดยตัวแปรถือว่าใช้ได้
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดตอนนี้เนี่ย หลังจาก correction ไปแล้วเนี่ย13ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยแล้วมีการ correction ลงไป137กว่าเนี่ย ผมว่านั่นคือ correction จบไปแล้วน่าจะมีการดีดตัวกลับโดยมีปัจจัยพื้นฐานอื่นสนับสนุนด้วยก็เลยมองว่าดัชนีรอบนี้เนี่ยอย่างจริงๆยังมองเป็น rebound แต่การ rebound รอบนี้มันการ rebound ในคลื่นของเขาอะก็น่าจะไปถึงประมาณ1396ได้นะครับส่วนกรอบเนี่ย3วันข้างหน้าเนี่ยผมมอง1380ถึง1396มองบวกมากกว่าลบครับตอนนี้
อืม
มองบวกมากกว่าลบนะครับเพราะฉะนั้นโดยเชิงกลยุทธ์ทำไงฮะตอนนี้ซื้อได้ใช่ไหมครับ
ค่ะมองบวก ค่ะ
ครับในกลยุทธ์เองนะเนี่ยตอนนี้ผมถามว่าซื้อได้ไหมได้ครับเรามีหุ้นทั้งชุด ถือยาวจริงๆด้านบนผมคงไม่พูดถึงด้านบนนะผมขออนุญาตพูดด้านล่างดีกว่าเพราะคนที่ถือยาวเดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วไปดูเอาก็แล้วกันทั้งหมด 9ตัวที่อันนี้มันเป็น
ค่ะ อืม
list ของเราให้ซื้อมาประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ยังแนะนำซื้อชุดนี้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยข้างล่างอ่ะกล่องนี้เป็นตัวใหม่นะครับก็คือตัว True
ค่ะ
EA TTB BDMS AWC เรามีให้เลือกครับก็ไปจิ้มตัวไหนก็ได้นะตัว
อืม
True เราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์ AWC เราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์พื้นฐานนะก็เรามองในมุมกลยุทธ์นะครับ5ตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่มาที่ไปทำไมผมถึงคิดอย่างนี้ผมคิดว่านะครับตอนนี้ตลาดหุ้นเองนั้นเนี่ย สำหรับผมเองผมมองเป็นการ rebound
ค่ะ
แล้วก็ rebound มี room ให้ได้ประมาณอาจจะสัก10จุดกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายาม selective ในตัวที่เป็นหุ้นเฉพาะตัวที่น่าจะได้รับความสนใจไม่ว่าจะเป็นมุมของพื้นฐานที่ดีแล้วหรือแม้กระทั่งราคาลงมาลึกมาก
อือฮึ
น่าจะดีดกลับได้ นะครับอย่างเช่นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะรวมในทั้ง True เนี่ยผมแอบมองในตัวที่ว่าราคาหุ้นหลังๆมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าแรงซื้อเริ่มเข้ามาเหนือจนเหนือ8บาทได้เก่งมากเลย
ค่ะ
EA ก็ EA กลับด้านนะ EA จะไปอยู่35บาทลงไปลึกมากก็มีผมว่าพร้อมขึ้นนะครับ TTB เนี่ยก็เช่นกัน
ค่ะ
TTB เนี่ยราคาขึ้นมาระดับหนึ่ง1.80 บาทกว่าก็มีโอกาสขึ้นไปบาท90 BDMS ก็เช่นกันนะก็พักตัวมาระยะหนึ่งมีโอกาสจะขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นจริงๆแล้ว sector โรงพยาบาลเนี่ยเป็น sector ของ week นี้ด้วยผมค่อนข้างชอบโรงพยาบาลเพราะว่าในเรื่อง outlook ของธุรกิจนะส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างดี
อืม
สุดท้ายครับตัว AWC ก็อันนี้ก็ราคาหุ้นถือว่าค่อนข้างดีราคาลงมาพอควรให้จับให้เล่นได้3บาทกว่าๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมดูชาร์ตนิดนึงไหนๆก็ต้องถามอยู่แล้วว่าชาร์ตเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวค่อยตอบคำถามนะ มีเวลาอีก 10
เยอะ
ค่ะมีค่ะมี
นาที
เชิญเลยครับ
ตัว True ครับ เห็นไหมครับว่า True เนี่ยก็ทรงค่อนข้างดี ผมนั่งเฝ้า True มาระยะใหญ่ ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เขาเริ่มมาแถลงเรื่อง ตัวเอาลุกธุรกิจเขาเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ก็ราคา True เนี่ย ที่เขาพูดถึง 250,000 เป็น NAV ผมว่าเอ้ยจริง ๆ มันน่าสนใจ ก็ราคาวันนี้เนี่ย8บาท10 ตังค์แล้วขึ้นมายืนเหนือ ก็ถือว่าถ้าเกิดมองในมุมการคนที่เทรดจะบอกว่าอุ้ย แน่นมากนะแถวๆนี้ดูนี่มี 8 บาทแน่นมากตอนเมื่อเมษาปีที่แล้ว นี่ครับตอนนี้กำลัง test ตรงนี้อยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขา test ผ่านได้เนี่ยเขาก็ไปนู่นเลย8.50เลยมันนี่คือส่งค่อนข้างดีจริง ๆ แล้ว True กลยุทธ์นะมองในกลยุทธ์เนี่ยชัดเจนมากคือเขามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็ลงมาก็ซื้อกลับลงมาซื้อกลับตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้8บาท10 ตังค์ test อีกสักทีหนึ่งสักประมาณสัก8บาท20ผ่านได้ก็85แถวๆนี้ก็เป็นการ sideway up ไปเรื่อยๆนะครับกินคำใหญ่ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าคนกินคำใหญ่ต้องซื้อ6บาท
อืม
แต่วันนี้ก็คือกินคำย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็น
ค่ะ
EA นะครับ EA นั้นก็อันนี้มองในมุมราคาลึกอย่างเดียวเลยหลักๆเห็นไหมครับ EA ถูกปัจจัยลบค่อนข้างท่วมตัว นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างว่าครับปัจจัยลบท่วมตัวเนี่ยก็ย่อมมีทางที่จะต้องกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
วันนี้ EA ตั้งลำอยู่ที่ 35 บาท ผมมองว่าธุรกิจใหม่ๆที่เขาพิสูจตัวเองได้หรือตัว improve ในเรื่องธุรกิจใหม่ๆของเขาขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่าราคาหุ้นก็น่าจะพร้อมขึ้นนะครับ ก็เลยมองว่าน่าสนใจฮะในมุมของการเล่น rebound นะครับ นี่เป็นหุ้นใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาคือ BDMS ครับมันนี้เป็นยังไง BDMS นะครับก็ 29 บาท หุ้นตัวนี้ค่อนข้างหนักสไตล์หนัก แต่ถือแล้วก็ถือว่าสบายๆอ่ะทรงราคาหุ้นเห็นไหมครับว่าค่อยๆขึ้นมาจาก26เป็น 29 แล้ว ก็น่าจะทรงก็ไต่ระดับต่อไปด้วยไปได้นะ เป้าหมายที่ผมมองไว้ต่อไปก็น่าจะประมาณ 30 บาทนะตัวนี้ก็ซื้อสะสมตอนนี้ได้นะครับ ส่วน TTB นั้นก็สูงนิดนึง แต่ว่าผมว่าดูจากตรงการเล่นเนี่ย ผมว่าน่าสนใจฮะตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปหาแถวๆประมาณสักบาท90ได้สักครั้งหนึ่งตัวนี้ หุ้นธนาคารหลังๆมาก็เริ่มมีสัญญาณในการเข้ามาซื้อนะครับ หลายๆตัว อาจจะกังวลเรื่องเคสอิตาเลียนไทยบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมว่ามันถ้าเกิดตัดประเด็นนี้ทิ้งไปอ่ะราคาหุ้นหลายๆตัวน่าสนใจนะครับ มันไม่ใช่ TTB ตัวเดียวนะ
อืม
BBL ก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันราคาลงมาลึกเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้าย AWC
ค่ะ
ครับ AWC เองนะเนี่ยก็มองในมุมกลยุทธ์เช่นกันครับ จริงๆอ่ะผมดู <coughs> พื้นฐานอยู่ระดับหนึ่งว่า เขามีการประกาศแผนการลงทุนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ผมว่ามันเป็นตัว support ตัวหนึ่งนะในธุรกิจของเขาเองนะครับในอนาคตวันนี้3บาท90
ค่ะ
กว่าๆนะ3บาท96ส่งเป็น sideway up นะครับ ก็มีโอกาสนะเล่นปกติถ้าเกิดเล่นเต็มรอบก็4บาท20 นะครับเพราะฉะนั้นลองสะสมตัวนี้ได้ครับราคาก็ถือว่าต่ำพอจะเล่นไหวนะครับนี่คือทั้งหมด5ตัวที่เราจะเอาไปให้นักลงทุนของเราเลือกว่าชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นใครมีความสามารถในการเปิดกราฟดูได้ก็ลองเปิดแล้วก็เลือกเอานะครับ1ใน5นี่แหละครับลองเลือกเอานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เยี่ยมนะฮะเอาทีนี้ในกรอบของ
อืม
SET ตกลงว่าอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะนี่ไปหุ้นหมดละครับ
ค่ะ
1380อ่ะ SET เนี่ย3วันข้างหน้า1380ถึง1396วันนี้ SET น่าจะบวกประมาณ3จุดตอนปิดประมาณนี้ครับ
ครับผม
อืม ค่ะ
เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมถามไหม
ใช่ค่ะ
เชิญฮะ
อะไรนะอะไรนะตัวทีหูฟังหลุดเมื่อกี้ตัวทีว่า
เดี๋ยวจะมีคำถามมาเต็มไปหมดฮะพี่
เดี๋ยวจะ มีคำถามจากนักลงทุนเนี่ยแหละค่ะพี่
อ่ะ เอาเลย
ครับ
อู๊ดแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นพี่อู๊ดแล้วเราจะมีภาวะไหนที่ของตลาดทุนเรามันต้องติดตามประเด็นไหนอีกคะที่จะมันสนับสนุนให้หุ้นเราไปต่อได้อีกนอกจากปัจจัยต่างประเทศแล้วอ่ะ
ครับ ประเด็นที่สนับสนุนให้เราไปต่อได้นี่คือนโยบายรัฐบาลครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รวมรัฐบาลเนี่ยตอนนี้สรุปได้แล้วนะรัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวมีการออกนโยบายเนี่ยมันจะ support ตัวธุรกิจอยู่ประมาณ4อันนะครับก็คือ
ค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมครับก็ทำผ่าน
อืม
ตัวการสนับสนุนด้าน EV
ค่ะ
สาธารณสุขครับทำผ่านโรงพยาบาล
อืม
โลจิสติกสนามบินทำผ่าน AOT แล้วก็ท่องเที่ยวทำผ่านหุ้นท่องเที่ยวครับนี่คือ4
ค่ะ
sector ที่จะได้รับอานิสงส์จากนโยบายรัฐบาลไม่รวมรับเหมานะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นผมว่าเป็นปัจจัยในเรื่องของ ดอกเบี้ย
ค่ะ
ลงนี่แหละ แล้วก็เคส BOJ จบสวย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะมี flow เนี่ยไหลเข้าในตลาดเอเชียเพิ่มขึ้นครับ คือเราคาดหมายว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
อ่า
flow เนี่ยที่มาจากอเมริกากับ ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเริ่มเข้ามาในตลาดเอเชียเพราะเนี่ยไทยอาจได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนี่คือเหตุผลทำไมผมถึงกล้ามองวันนี้ว่าเราน่าจะปิดบวกประมาณ3จุด
ค่ะ
ถึงจะน้อยนะส่วนปัจจัยเสี่ยงที่เราอาจจะต้องดูคือสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีเรื่อง
อืม ค่ะ
อยู่เรื่อง2เรื่องครับ อันนี้จริงๆเป็นผมเตรียมเขียนตัว weekly สัปดาห์นี้
ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง2เรื่อง เรื่องที่1เป็นเรื่องของไทยโดยเฉพาะเลยก็คือการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างครับ ที่เดือนมกราคมขึ้นไปแล้ว 2% กว่าๆเดือนเมษายนเนี่ยเขาจะขอขึ้นอีกประมาณ 1.5% การขึ้นค่าจ้างเนี่ยถ้าขึ้นตามคาดเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่ถ้าขึ้นมากกว่าคาดเนี่ยอาจจะกระทบต่อธุรกิจได้จริงๆการขึ้นดอกเบี้ยไม่เป็นบวกกับหุ้นในตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จับตาดูนิดนึงครับถ้าขึ้นเยอะกระทบ
ค่ะ
มากถ้าขึ้นน้อยกระทบน้อยหุ้นที่เกี่ยวข้องกลุ่มพวกรับเหมากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโดยตรงกับค่าแรง
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งต้องจับตาดูครับสัปดาห์หน้าคุณสีจิ้นผิงจะคุยกับจะเจอนักธุรกิจสหรัฐในปักกิ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ไม่มีอะไรฮะตอนนี้ก็ประมาณอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกสัปดาห์หน้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะมีหุ้นขึ้น XD อยู่หลายตัวทีเดียวนะครับก็ดูตรงนั้นด้วยเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ อ่ะไปกันที่คำถามนักลงทุนตัวแรกเลยค่ะโคโคโค่ค่ะพี่อู๊ด
ประมาณนี้ครับ หุ้นชอบนะแต่ไม่เคยได้ไปคุยเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
<laughs>
จนราคา10 บาทแล้ว
ค่ะ
อ่ะโอเคครับโอเคนะของเขาผมว่าใช้ได้นะครับผมว่าตัวโกโกโก้เองเนี่ย
อืม
ตัว business model ค่อนข้างดีทำน้ำมะพร้าวแล้วก็จะไปขายเมืองจีนนะครับตรงตอนนี้ค้างอยู่10.80
ค่ะ
บาท ผมว่ามีอยู่ลองลุ้นถือต่อนิดนึงคือทรงเนี่ยบางทีมันอึดอัดถ้าเกิดเราคนที่มองคือธุรกิจดีอยู่แล้วนะผมว่าตอนนั้นน่ะ8
อืม ค่ะ
บาทนะโอเคดี10 บาทเนี่ยแอบสูงนิดๆทรงตอนนี้เป็นแนว sideway มันคนที่ถืออยู่ลองถือต่อครับถ้ายังไม่หลุดตัว10.40 บาทยังถือต่อได้เลยนะครับส่วนคนที่จะซื้อเพิ่มผมว่ารอย่อลงมานิดนึงจุดซื้อเข้าซื้อดีๆรู้สึก
อืม
ทุนสัก10.50 บาทน่าจะโอเคนะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ BJC ค่ะพี่อุ๊ด
มีทั้งโบกมองบวกบ้างมองลบบ้างตัวนี้แต่ราคาก็ยังนอนอยู่ที่พื้นนะ
ค่ะ
BJC ตอนนี้ก็ธุรกิจอย่างชั่วโมงเนี้ยมันไม่ใช่ชั่วโมงของหุ้นค้าปลีก
ค่ะ อือฮึ
จะเห็นว่าหุ้นค้าปลีกส่วนใหญ่ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ยกเว้น CRC ตัวอื่นๆมาเดี้ยงหมดเลยเพราะว่าภาวะมันไม่ค่อยได้มันผมมองว่าตอนนี้มันเป็น
ค่ะ
sideway ไม่ได้มีสัญญาณซื้ออะไรถ้าเกิดอยากจะซื้อเก็บจริงๆเนี่ย
ค่ะ
โดยอาจจะมีคนบอกเอ้ยเดี๋ยวจะมีการเอา Big C มา listed ใหม่รอบหนึ่ง
ค่ะ
ขอกดทุนสัก24ถ้วนๆนะ ขอกดทุนนะไม่ต้องรีบครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกไอ้แผนการBig C นั้นเนี่ยยังไม่ได้มีกำหนดวันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
คนก็จะไปสยามพิวัตรกันก่อนแหละแต่ตอนนี้ BJC ยังไม่ได้ไปไหนฮะ รอสะสมแถวๆ24ถ้วนๆดีกว่าถ้าจะเก็บนะครับ
ค่ะ และอีกตัวค่ะปตทล่ะคะเป็นยังไงบ้างปตทโอ้ย
ปตท.เนี่ยผมลุ้นมากเลยจริงๆถ้าซื้อเพื่อปันผลนะราคาตรงนี้โอเค
ค่ะ
หุ้นปตท.เป็นหุ้นที่ไม่ได้เอาไว้เก็งกำไรครับเอาไว้เก็บปันผลมากกว่า 34ครับคนที่ซื้อปันผลโอเคครับ
ค่ะ
แต่ซื้อยาวซื้อเก็งกำไรเนี่ย โอเคไหมมันได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยแนะนำนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าใครมีวัตถุประสงค์ในการซื้อหุ้นเพื่อรับปันผลเนี่ยปตท.ตอบโจทย์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคาตรงนี้โอเคนะใช้ได้34แถวๆนี้แหละ
ค่ะ
34ถ้วนๆดีกว่านะครับ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามปตท.นิดนึงในระยะอนาคตก็คือนโยบายพลังงานยังไม่จบนะ
อืม
ยังไม่จบนะคุณพีรพันธ์มีอีกหลายมุกออกมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ติดตามครับเพราะว่ามันมีผลต่อหุ้นในปตท.กรุ๊ปเลยแหละนะครับก็ติดตามนิดนึงนะอันนี้เป็น factor ที่เราควรจะต้องรู้นะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ
นโยบายพลังงานครับ
อืมอีกตัวค่ะ AMATA ค่ะพี่อู๊ด
วันนี้เราออกบทวิเคราะห์หลายที่มีบทวิเคราะห์ครับเพราะว่า ตัว backlog มันเยอะขึ้นนะครับเขาเยอะขึ้นก็ผมว่าราคาหุ้นก็ยังเป็นแนว
ค่ะ
sideway ขึ้นไปนะครับก็พอไหวฮะแต่การโทษที ถือพอไหวแต่ถ้าเกิดใครที่มีอยู่นะถือต่อไปได้แต่ว่าคนที่จะซื้อเพิ่มเนี่ยผมว่ารอราคาสักแถวๆ23.40
ค่ะ
บาท นะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ โอเคค่ะพี่อู๊ด
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ